สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect Auto ปี สองพันสิบแปด ค่ะ รถสวยฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ดูเลขไมล์นะคะ สองหมื่น แท้ๆเลยนะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ เป็นรถมือแรกเลยนะคะ ระบบตรงนี้ก็จะมีกล้องส่องถอยนะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัยก็ multifunction Airbag เอ บี เอส ค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ พันสามร้อย นะคะ Skyactiv Technology แล้วนะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานนะคะ อีโก้คาร์สภาพสวยๆนะคะ ประหยัดน้ำมันแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ไมล์แท้มือแรกสภาพสวยไม่มีอุบัติเหตุติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect Auto ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ